พี่ที่บ้านพี่นี่ในมุมไหนน่าเที่ยวสุดอะ
อะไรนะ
ที่บ้านพี่ในมุมไหนน่าเที่ยวสุดอะครับ
ห้องนอน
เย็ดเด้อกูอยากเข้าห้องนอน เข้าไปที่ได้นอนปะเนี่ย
อะไรนะ
เข้าไปได้นอนปะห้องนอนพี่อะ
ไม่ได้นอน
กูชอบกูชอบ
ไม่มีเตียง
ไม่มีเตียงทำอะไรอะ
มีแต่โซฟา
เย็ดโดบนโซฟาก็ได้วะเย็ดโดบนโซฟาก็ได้วะ เออพี่ชื่ออะไรเนี่ย
คือเนเน่
นี่เน่โอ้ ชื่อได้ใจกูจริงๆเลย อุ้ยพี่สักหลังได้ปะ สักหลังได้ไหม เย็ดดอ เย็ดดอแค่เห็น
อะไรวะ
แค่เห็นหุ่นกูก็ขึ้นแล้วใช่ อืมนี่พี่เลิกงานตอนไหนอะ
เช้า
เช้ามีคนไปเอาเอ้ยมีคนไปรับยังครับ
อะไรนะ
มีคนไปเอาเอ้ยมีคนไปรับยังครับ
เอารถมาเอง
อ๋อ
ไปแล้ว
โอ้เศร้าจังเลยหนีไปละ ไอ้ยกูยังไม่ได้รับเพื่อนเลย พี่เรียนอยู่ไหมเนี่ย
พี่เรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วพี่เรียนอะไรมา
พี่จบปริญญาแล้ว
เรียนอะไรมาเนี่ย
เรียน เรียนอะไรไม่อยากบอกเลย
เอ้า เรียนอะไรพี่
เรียนสังคมเรียนสายสังคมครับ
สังคมอืม
เรียนปริญญาสายสังคมคณะมนุษย์เอกสังคม
เย็ดโดจบมานี่เกี่ยวกับอะไรอะทำเกี่ยวกับอะไรอะ
จบมาตอนนี้ทำเป็นพนักงานราชการอยู่ที่มหาลัย
กูอยากลองของหลวงว่ะกูอยากลองของหลวงว่ะ
กูอยากลองของหลวงว่ะ
เออ สักครั้งหรือของหลวงเนี่ยเอ้ย อืม ของหลวงนี่สุดป่ะพี่
ได้อยู่เด้อ
ได้อยู่เหรอผมกลัวผมจะไม่สุดเลยดิของหลวงอะ
อืม เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็ได้อยู่นะ
เอาเลยดีกว่าเอามามา
โอ้ย
เป็นไงเป็นไงผมไม่ค่อยจะวันกันเท่าไหร่หรอกพี่
โอ้
เจอรอยเหล็กหลุดเลยเชียว
ย
พี่เคยแบบเหล็กอะเหล็กดัดฟันติดกับรีเทนเนอร์ปะ เคยปะ
เรียนช่างอะไรอะ
ผมเหรอช่างยนต์นะเนี่ย
ช่างยนต์เหรอ
อืม
รถที่บ้านพังแล้วซ่อมให้หน่อยดิ
ถนัดช่วงล่างนะผมอะถนัดช่วงล่างนะผมอะ
อืมแล้วมันก็ต้องพังช่วงล่างวะล่ะรถยนต์อะช่างยนต์
ผมล่อให้แน่นหมดอะช่วงล่างอะ
กลัวจะไม่แน่นดิ
อืมครับ คือนี่แบบคือแบบพี่จะบอกว่าไอ้เหี้ยเข้ายังเข้ายยังอย่างเงี้ยคือเข้ายาก
เออ
<laughs> เข้ายากอะ หมายถึงน็อตแต่มันขันเข้ายาก
เออ
น็อตผมใหญ่อยู่นะพี่
เหนื่อย
น็อตอะ
แต่น็อตใหญ่ไง
น็อตใหญ่ได้เลยแหละ
น็อตเบอร์อะไรอะ แล้วฉันน็อตเบอร์อะไรวะเนี่ย
56 56น็อตเบอร์56นะพี่
โอ้
ผมมีแค่เบอร์เดียวด้วยไอ้ที่สำคัญมี
ดูทรงแล้วไม่น่าจะถึงนะ ไม่น่าจะถึงนะ
เอาปะล่ะลองดูปะล่ะ <laughs> ลองดูว่าล่ะเออดูชื่อผมก็รู้แล้วพี่ว่าผมชื่ออะไรอ่ะ อืม
ดียอยักษ์กะลันอะนะ
ดีพี่ต้องเรียกเต็มๆด้วยชื่อผมอะ
ชื่ออะไร
บอกไปแล้วดีหมดีหม
ดีหม
อืม
โอ้ยเอาดีๆชื่ออะไร
เออ ผมชื่อดีหมจริงๆ เออไม่ใช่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 อันนั้นคือนิสัยของผมอันนั้นคือนิสัย
เอาดีๆ สิทธิพร
อืม
ชื่อนี่แบบ ชื่อเล่นชื่อเล่นอ่ะชื่อเล่น
อ๋อเอาชื่อเล่นใช่ไหม ชื่อเล่นก็ชื่อใหญ่ เอ้า
ไม่น่าใหญ่เลยนะดูทรงเนี่ยน่าจะแบบ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้ ฉีกมากแหละ อืมหมายถึงฉีกก็แหละจริง
หรอ
ใช่
ไม่น่าจะใหญ่เลยนะดูทรง
ลองมาล่ะลองมาล่ะ ลองมาล่ะพี่
โอ้ยกูเหนื่อยว่ะ
อืมโอ้พี่ขนาดคุยแค่ยังเหนื่อยก็คิดดูตอนเอาดิ <laughs> จะเหนื่อยขนาดไหนอะเออจริง
โอ้
อืม เนี่ยพี่จริงๆผมเป็นเด็กใสๆไง
ใส่อะไร
ใส
ตรงไหนเอาตรงไหนมาใส่
ใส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 อยู่ใส
ไหน ใส่ใส่
No.
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอืมผมก็จำจำเพื่อนมาแหละผม
ทำไมกูต้องปั่นมาเจออะไรแบบนี้โอ้ยไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าจำเพื่อนแล้วเขาเรียกว่าสันดานเขาเรียกว่าสันดาน โอ้ยทำไมกูต้องปั่นมาเจออะไรแบบนี้เลยเนี่ย
อ้าวพี่ไม่ชอบเหรอ พี่ไม่ชอบเหรอ
ไม่เครียดดีไม่เครียดดีปั่นดีไม่เครียดดี
อ๋อนึกว่าไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบผมก็จะทำให้ชอบอะจริง
ดีปั่นดีเครียดดี
ใน
ถ้าบอกไม่ชอบก็ไม่ทันแล้ว
ไอ้
ปั่นดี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 ใช่ปั่นดี
ใน
เหนื่อย
ปั่นผ้าปั่นผ้าได้ด้วยนะผมอะตอนเราเสร็จเราก็ต้องไป
เหนื่อย โอ้ยนี่ปั่นแบบเนี้ย
โหพี่ผมว่าเราปั่นอย่างเงี้ย อืม ปกตินอนดึกปะเนี่ยพี่
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งอุ้ยช่วงกำลังได้นะพี่ตอนตีหนึ่งเนี่ย
ช่วงกำลัง
เฮ้ย
ไม่
อือกูชอบกูชอบ ต้องโดนกูแล้วล่ะ
ทำงานทำงาน
อ๋อต้องโดนกูแล้ว
ทำงาน
เอาเหรอ
ต้องเตรียมบทเรียนให้นักศึกษา
อ๋อ พอดีเลยอะอยากเรียนต่ออีกเลยอะ ว่าจะจบแค่ปวสตอนนี้อยากต่อปตรีแล้วใช่ไหม กำลังหาครูกำลังหาคนที่แบบทำงานราชการมาสอนอยู่อะ
อืม
อืม
เรียนภาคค่ำไงชอบเรียนภาคค่ำไง
ใช่ผมติดภาคค่ำนะจริงๆอะตั้งแต่หัวค่ำตั้งแต่2 ทุ่มก็ได้ยาวๆยันเช้าอะ
อืม
อืมคือแบบเอาง่ายๆคือคุณครูจะไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ช่วงหัวค่ำพี่ไม่ค่อยว่างเนี่ยจะว่างแบบสัก4 ทุ่มยันเช้าเลย
4 ทุ่มนี่บรรยากาศกำลังจะได้เลยใช่ไหม
อืมกำลังเย็นเย็น
อืม อืม เย็นๆเอาอะไรอุ่นๆมาแล้วพี่
โอ้ย
สนใจเอาอะไรอุ่นๆไปอมเล่นไหมเอ้ยไม่ใช่ ไป
โอ้
ไปจิบเล่นไหม
อ๋อ
อืม อย่าง
เสพติดเสพติด
เอออย่างเช่นแบบ
เสพติดของอุ่น
อย่างเช่นแบบไอ้โกโก้ร้อนอะไรประมาณนี้ไงอุ่น
มันดึกไงก็ต้องร่างกายต้องการความอบอุ่น
ๆอืมพอดีเลยมีอุ่นๆอยู่แท่งนึงอะ เฮ้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยผิดผิดผิดพูดผิด
โอ้ยโหชีวิต
พี่อาบน้ำยังเนี่ย
พี่เพิ่งไปข้างนอกเข้ามาไปเที่ยวเข้ามา
เย็ดเจ้าเที่ยวอะไรวะเที่ยวอะไรอะพี่
ไปนั่งชิวๆแล้วเราพี่ไม่เที่ยวหรอกไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนนั่นแหละไปนั่ง
เย็ดเจ้าพอเมาแล้วได้ปะ
ว่าก็ได้นะ
วอนว่าตอนเมาอะ
ไม่ได้ได้อย่างเดียวอารมณ์ได้ด้วย
เอ้ยกูก็ได้เหมือนกันเลยเอา เอ้ยยิ่งตอนเมานี่ยิ่งวอนเลยอะ
โอ้ย
อืม
ไม่ค่อยวนนะแต่ว่าได้อารมณ์ได้
อารมณ์ได้เออเออไอ้เหี้ยเอ้ยถุงยางเอ้ยไม่ใช่ถุงขยะอยู่ไหนวะ จะมาเก็บไอ้นี้ของที่ห้องตัวนี้มันรกไงผมจะมาเก็บ
อ๋อพอดีไม่ชอบใส่ถุงอันนี้ชอบใส่ถังมากกว่า
<coughs> สดเลยว่าเราอะสดเลยว่าเราอะเอ้ย อืมจัดสดเลยว่าล่ะ
โอ้ย
อืมเออ
เหนื่อยวะ ถ้ากูเจอนักศึกษาแบบนี้สัก100 คนนะกูปวดหัวตาย
ไม่ได้ปวดหัวอย่างเดียวนะพี่ปวดเอวด้วยเลยบอกเลยอะ
ปวดเอวด้วยไง
อืม
ทุกวันนี้นักศึกษาก็เทะเล็มทุกวันทุกวันกูต้องมาเจอคนแบบนี้อีก
เย็ดเดอ คือเอาตรงๆว่าพี่ผมถามพี่เลยนะ ระหว่างขึ้นรถกับขึ้นเราอะพี่ก็เลือกเอาอะไรจะมันกว่าแค่นั้นแหละ
พี่เลือกไปขึ้นเราบนรถได้ปะ
โอ้กูชอบ <laughs> กูเปลี่ยนบรรยากาศ เฮ้ยกูเว้ย แต่ว่าอะไรบ้างถ้าถอดเสื้อคุยดิอะ เออ
เออ
ยิ่งคุยตอนดึกๆมันก็ยิ่งเงียบเอ้ยยิ่งเงียบเหงาเนาะ
เออเงียบเหงา อารมณ์มันก็มาแบบเงียบๆเหงาๆอะไรมาดึกๆอะไรเงี้ย
อืมเงียบเงียบเหงาเหงา อยากอันนี้ไหมพี่ ตั้งแต่เนี่ยมัดผมรวบดีๆอยากแบบหัวฟูหัวกระเจิงเลยไหม อืม พี่ที่นู่นมีโควิดปะมีโควิดไหม
อืม มีแต่ว่าแถวบ้านไม่มี แต่มหาลัยปิดหมดเลยนะพี่ไม่ได้ไปสอนอะพี่สอนออนไลน์พวกร้านเหล้าอะไรเงี้ยปกติมันไม่ได้เป็นพื้นที่สีแดงมันก็เปิดปกติแต่ว่าผับปิดผับเขาสั่งปิดทั้งประเทศไง แต่พวกร้านเหล้าร้านอะไรเงี้ยก็เปิดปกติเลยตี
อ๋อ
1ตี 2อะไรเงี้ยก็นั่งกินกันปกติอะ
ผมก็อยากเปิดเหมือนกันแหละ
เปิดอะไร
เปิดห้องพี่อ่ะ
เปิดห้อง ถูกว่าแล้ว
หรือว่าเปิดโรงแรมมาละเอาปะละ
โอ้ยอย่าขนาดนั้นเลย
เอาไว้ได้เหรอ ห้องก็พอแล้วเหรอ
ห้องก็ได้ห้องก็ได้
เออห้องก็ได้เออ ห้องพี่นี่คือมีเตียงใช่ไหม
ไม่มีเป็นที่นอน
เอาเหรอเย็ดเด้าเงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ ห้องเก็บเสียงติดแอร์เงียบกิ๊บ
เตียดเด้าไม่มีเสียงเตียงเลยทีนี้
โอ้ยจะทำห้องเชือดก็ต้องทำให้เงียบๆดิบ้าบอเขาทำเสียงดัง
นี่ รู้สึกกูอยากเข้าห้อง เข้าไปนี้เออเอาตรงๆมาคือผมจะโดนเชือดหรือว่าพี่จะโดนผมเชือด
ไม่แน่เด้อ
โอ้เห็นอายุ20ขนาดนี้ก็ได้พอกันแหละอ่ะจริงเฮ้ย อืม24จะแค่ไหนกันเชียว
เป็นอะไรก็ได้นะแต่อย่ามาเป็นนักศึกษาของพี่
ทำไมหรอ
โอ้ย ไม่เอานะต้องเป็นอย่างอื่นแล้วค่อยมาเอาถ้าเป็นนักศึกษาไม่เอานะ
เออ เนี่ยก็เป็นไม่ได้เป็นนักศึกษานะเอาได้ปะนะ
เรามีทัศนคติคือถ้าเป็นนักศึกษาที่เราสอนเราไม่เอาแต่ถ้าเป็นเพื่อน <laughs> ได้อยู่อะไรเงี้ย
เออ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 เอาได้ปะล่ะเฮ้ย
ไม่มันก็แบบรุ่นแบบขนาดนี้ไง
อ้าว
เด็กๆมันก็ชอบผู้หญิงอายุมากกว่าเยอะสมัยเนี้ย
No.
อย่างเช่นผม
เด็กๆปีหนึ่งแบบอะไรอย่างเงี้ยใสๆ friendly friendly มันก็ชอบจีบอาจารย์รุ่นประมาณนั้นแหละ
Okay.
ผมก็ใสๆอยู่อะจริง
โอ้ยใสใส
เอาพี่ดูเก้าอี้ดิ
ใสใสอยู่ใส
ดูเก้าอี้ผมดิดูเก้าอี้ผมดิ
โอ้ย
ดูเก้าอี้ผมดิพี่
เหนื่อยว่ะ
เก้าอี้ผมดีนะเดี๋ยวดิ
แต่พี่ว่าเอลพี่ดีกว่าว่ะ
โอ้เอามาลองสักทีดิว่านี่ กู เฮ้ยกูอยากขาชุดครูยังเลย สักครั้งเถอะ
เพิ่งจะรู้นะว่าเด็กๆในสมัยนี้มัน
จะ
เป็นแบบนี้กันหมด
ลองได้นะล่ะลองได้ปะล่ะลองได้ปะล่ะดี
ก็สวัสดีครับที่นี่อยุธยายินดีต้อนรับนะครับ
อืมเอาเลยเด็กกำแพงดุทุกคน อืมจริงจริง
ระวังติดใจอยุธยาแล้วลืมกลับกำแพงนะ
อืม อยุธยานี่มีอะไรแบบน่าสนไหมน่าสนใจไหมพี่
ถ้านอกจากวัดดังอยุธยาก็น่าจะพี่นั่นแหละเด็ดสุดแล้ว
ขอลองสักทีได้ไหมเด็ดอะ
พอเหรอ
<coughs> ระดับผมแล้วถ้ายันเช้าก็ไม่น่าจะพอทีเดียวอะอืม
อืม
อึดด้วยดิ
ต้องมาอยู่แบบสักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อึดด้วยดิที่สำคัญนะ
ก็แบบ มันก็ข้ามเขตก็ต้องกักตัว14 วันนะ
โอ้โห
ก็ต้องมาอยู่นี่14 วันเลยนะ
ขอเหมาแบบถุงยางเราเป็นกล่องเลยได้ไหม <laughs> เป็นแคตตาล็อกเลยอะ ล็อตนึงเลยเนี่ย อืมล็อตนึงไม่น่าจะพออะ เอาตรงๆถ้าไปพี่ก็ไม่น่าจะสอนไหวอะ คืออยู่หน้าคอมก็ไม่น่าจะไหวแล้วอะแบบโอ้โหหมดเรี่ยวหมดแรงอะในการสอนอะ
พี่ไม่ค่อยได้สอนหรอกอาทิตย์หนึ่งพี่สอน2 วัน
อ๋อได้เลยงั้นก็ได้ยาวๆเลยดิกูเนี่ย
<laughs> วิชาที่พี่สอนมันค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดแต่ชีวิตพี่อะร่าเริง
อืม เด็ดเดอ
ไม่ค่อยเหมือนวิชาที่พี่สอน
เด็ดเดอถนัดวิชาอะไรพี่
แต่หนูก็ต้องเรียนวิชาเนี้ยพี่สอนโครงการวิจัยอย่างเงี้ย
ขอไปติวก่อนเลยได้ปะ
ก็ต้องติวเรื่องขอบเขตแล้วก็พื้นที่แล้วแหละถ้างั้นอะ
อืมกูอยากสำรวจพื้นที่ มันจะมีความตื้นความลึก
ลึกได้อยู่นะ
อ่ะ ความลึกนี่มันจะลึกสักกี่เซนกันว่า
ก็ได้อยู่นะ
โอ้ โห กลัวจะแบบโอ้พอได้แล้วมั้งยังไม่สุดอีกหรออย่างเงี้ย
ไม่เคยมีนะ
นี่ทำไมส่วนมากก็สุดทุกคนอย่างเงี้ยเหรอ เย็ดเด้อ
อารมณ์แบบว่า ไอ้ที่บอกว่าไม่สุดไม่สุดที่อื่นมาก็มาสุดที่นี่นะ
เย็ดเด้อกูอยากไปสุดที่นู่น กลัวจะแบบ กลัวจะแบบอย่างเงี้ยพี่จะแบบผลักอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืมไม่มีอารมณ์นั้นอ่ะ
นี่มีแต่อารมณ์อย่างเงี้ยดึงเข้าหา
อืมมีแต่แบบแน่นอีกแต่ว่าแน่นอีกแต่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ เอ้ยอย่างนี้ต้องเน้นอย่างนี้ต้องเน้น
เน้นอย่างเดียวไม่พอนะต้องแน่นๆด้วยนะ
<coughs> ก็น่าจะแน่นเนี่ยแหละ น่าจะไวด้วยอะ
อืม ไหวเปล่า
เอาปะล่ะเอาเลยปะล่ะนี่ เอ้ยชวนเลยนะพี่เออ
โอ้ย
ชวนเลยนะจริง
หายเครียดดีเหมือนกันนะสอนนักศึกษามาเครียดๆมาจนเลยเออก็เลิกเครียดดีไหม
เออถ้าอยู่กับผมจะเลิกเครียดกว่านี้แบบผ่อนคลายแล้วเนี่ยจริงร่างกายแบบเส้นหายหายหมดอ่ะ
ผ่อนคลายนะ จากปวดขาก็ไปปวดเอวแทนดีวะ
อืมผมจะคึงไม่หมดเลยเชียว โอ้ย จะคึงช่วงบนนะนี่
ระวังมาติดครูแล้วจะไม่กลับกำแพงเพชรนะ
อื้อหือ
ระวังจะลืมครูที่นู่นนะ
พอดีเลยอะจริงผมเป็นนักเรียนนะพี่คือความใฝ่ฝันของผมนะพี่ผมอยากลองขึ้นครูสักครั้งหนึ่ง อืม อืม
ทำไมเดี๋ยวนี้เด็กๆก็กี่ครูเยอะแยะไป
เฮ้ยผมยังไม่เคย
พี่ไม่ได้เป็นครูนะ
อ้าวเหรอ
พี่เป็นอาจารย์
อีกูอยากลองขี่อาจารย์แล้วทีเนี้ยข้ามรุ่น พี่67 บวก 2ได้เท่าไหร่
69พี่ว่าท่านี้ก็น่าจะดีเหมือนกัน
ชอบ ชอบ69เออ
เออเนาะ
มันเป็นเลขที่ลงตัวนะเนี่ย
แต่พี่ว่าท่าเนี้ยพี่ชอบอยู่ข้างล่างมากกว่าอยู่ข้างบนนะ
อืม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  เอ้ยกูอยากจะลองท่านี้จังเลย
เขาบอกว่าผู้หญิงจัดฟันนะมันอาจจะเกี่ยวได้แต่พี่ว่าพี่มีวิธีไม่ให้เกี่ยวนะ
เอ้ย
อาจจะเสียวมากกว่านะเดิมก็ได้
เย็ดดอ กูอยากรู้จังเลยว่ามันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเนี่ย อืม
ไม่เกี่ยวหรอก
มัน
อาจจะไปโดนที่อื่นเกี่ยวมาแต่ที่นี่ไม่เกี่ยวนะบอกเลย
เย็ดดอเหมือนเซียนนี่
อ้าว
แม่
เอาจริงนะเนี่ยเอาถับไปเล่นไปเออ
เฮ้ยเอาจริงนะเนี่ยเอาจริงนะเอาอยากลองจริงนะเนี่ยนี่
ที่นี่อยุธยายินดีต้อนรับครับ
อืมเด็กกำแพงก็พร้อมจะใส่ อืมใส่สุดโค้งเลยบอกเลย